เนื้อวัววากิวเป็นที่เรื่องลือรู้จักกันทั่วโลกเป็นเนื้อวัวที่มีส่วนที่ติดมันมากวันนี้เราจะกินเนื้อสเต็กวากิวมีขนาดน้ำหนัก250กรัมมีความหนา2ซนติเมตรวิธีกินเนื้อวากิวให้มีความอร่อยเราจะปรุงรสด,ด้วยเกลือสีชมพูเกลือสีชมพูเป็นเกลือที่มีแร่ธาตุและวิตามินสงูงเป็นเกลือของหิมาลัย บดเกลือด้วยการบีบปวดเกลือสองสาครั้งหลังจากนั้นก็ใช้พริกไทยดำเวลากินสเต็กจะนิยมกินพริกไทยดำเพราะมันจะให้ความหอมและความเผ็ดตัดกับน้ํามันของเนื้อบีบลงไปสองสามครั้งเหมือนกันใช้เพียงแค่2สิ่งนี้ก็ทำให้เนื้อวากิวของเรามีความอร่อยต่อไปไปดูวิธีการย่างใช้กระทะเทฟลอนเปิดไฟกลางไม่ต้องใส่น้ำมัน เพราะวาคิวเป็นเนื้อที่มีน้ำมันอยู่แล้วกระทะร้อนใส่เนื้อวาคิววางตรงกลางย่างเนื้อวาคิวประมาณ30ิวินาทีพลิกด้านโรยเกลือกับพริกไทยลงไปเนื้อวาคิวมีความนุ่มและมีความหวานของน้ำมันถ้าย่างนานมันจะทําให้เนื้อแข็งนั่นเองเนื้อวาคิวของเราหลังจากย่างอีกด้านหนึ่งมาดูสีกันค่ะน้ำมันมีรอบกระทะเลย เห็นได้ว่าเนื้อวาคิวมีน้ำมันเยอะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันที่ประเทศญี่ปุ่นมีเนื้อวาคิววางขายทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตสมัยก่อนจะต้องสั่งพิเศษจากอินเทอร์เน็ตหรือร้านโดยตรงให้เขามาส่งตอนนี้มีขายทั่วไปสามารถทาซื้อกินได้ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยใดๆเพราะเราเองก็นานๆกินทีอาหารญี่ปุ่นแต่ละอย่างไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าใครสนใจก็กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะต่อไปเราจะมาเสิร์ฟเนื้อวากิวใส่จานกันค่ะมาดูเครื่องเคียงของเราว่ามีอะไรบ้างวันนี้เราจะกินผักขมค่ะผักขมหรือผักที่ป๊อบอายเขากินเราชอบกินเพราะมันให้ธาตุเหล็กต้มผักขมลวกพอสุกวางให้เสด็จน้ำแล้วจัดใสจ่จานจานของเราใบใหญ่เพื่อจะได้ง่ายในการตัดเนื้อวากิวค่ะ นอนจังมาสํำรวจแล้วค่ะเสียงมาแล้วเนื้อว,วากิยวถ้ามันมีความจืดเพื่อนเพื่อนเพิ่มเกลือหรือพริกไทยลงไปได้เราจะทานด้วยเกลือกับพริกไทยเท่านั้นไม่ใช้ซอสของสเต็กเพิ่มเติมนะคะเรามาดูเนื้อวากิยวที่เราย่างข้างในสีก็ยังเป็นสีชมพูอยู่เนื้อกำลังนุ่มเลยค่ะกินกับข้าวสวยร้อนๆเพิ่มรสชาติอาหารอีกอย่างหนึ่งด้วยน้ำมงุ่น เรามาดูน้ำมงุ่นของเราค่ะว่าเป็นยังไงน้ำมงุนช่วยให้เลือดไหลเวียนดีช่วยให้ร่างกายอบอุ่นเรากินยี่ห้อนี้ค่ะนอนจังมาขอกินเนื้อแล้วค่ะมาอีกแล้วตอนนี้ยืนอยู่ข้างจานแต่ขอแม่ลิ้นน้ำางุนก่อนนะ น้ำองุ่นขอดื่มประมาณนี้พอค่ะเพื่อความเจริญอาหารเจ้าเหมียวจอมป่วดนอนจังมาแล้วค่ะโอหวันนี้กินเนื้อวาคิวด้วยเป็นทาสแมวต้องไปกินมากมาส่งเนื้อวาคิวมาให้พี่นอนเลยเว้นอนจังดาแม่ เอามานี่เลยนี่เนี่ยเอามือเกี่ยดูเลยมาชิมหน่อยดิได้ไหมนนจังกินไม่ได้น้ำมันมันเยอะเดี๋ยวแม่ไปเอาอาหารของหนูให้ของหนูมีอยู่โอเคนะโตเอ้ยแม่ยกจานไปแล้วพี่นอนเลยต้องมานั่งกินอาหารเม็ดอยู่นี่นะสาวฝากกดไลค์กดซับสไคร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นอนจังด้วยนะครับ If you like my clip video, please subscribe my channel. See you on next video. Thank you. チャンネル登録よろしくお願いします。